วันนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ที่มีมาในพระสูตร เกี่ยวด้วยมหาชาติชาดก ซึ่งเป็นบารมีธรรมส่วนหนึ่งของพระโพธิสัตว์ อันเป็นเหตุให้สำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ทรงได้บำเพ็ญประโยชน์ให้สำเร็จเป็นไปแก่มนุษย์พุทธบริษัททั้งหลาย3ประการ ประโยชน์ชาตินี้ มีผลอันจะพึงได้รับคือปัจจุบัน ประโยชน์ชาติหน้า เมื่อได้บำเพ็ญไว้แล้วในชาตินี้ บุญกุศลส่วนนั้น ย่อมอำนวยผลในชาติหน้า คือสุคติสวรรค์เป็นต้น ประโยชน์อย่างยิ่งอันจะพึงเกิดขึ้นคือพระนิพพาน อันบรมสุขอย่างเลิศ ไม่มีสุขอันใดยิ่งกว่า เรียกว่า นิรามิตสุข พระพุทธองค์ทรงเทศนาให้สงฆ์สาวกทั้งหลาย ได้บรรลุสำเร็จประโยชน์อันยิ่งใหญ่คือมรรคผลนิพพาน เหตุทั้งหลายที่มีมาในมหาชาติชาดกหมวดนี้ มีข้อความที่จะพึงบำเพ็ญให้เกิดขึ้นในตนนั้น มีอยู่5ประการ ดังจะได้บรรยายไปในกาลบัดนี้ ธนปริจจาโค พระองค์ได้ทรงสละทรัพย์ทั้งหลาย มีแก้วแหวนเงินทองรัตนะทั้งปวง อันเป็นส่วนอวิญญาณกะทรัพย์และวิญญาณกะทรัพย์คือ ช้างแก้วม้าแก้วเหล่านี้ ได้เสียสละโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆจากผู้รับ จึงเรียกได้ว่า มหาบริจาค พระองค์ได้ทรงพิจารณาแล้วว่าการเสียสละได้เช่นนั้น เป็นการที่ยกก้อนหินออกจากพระอุระ คือหัวอก เป็นเหตุให้พระองค์ทรงเบาพระหฤทัย น้อมใจเป็นไปเพื่อความสงัด ปฏิบัติตนอยู่ในป่าเป็นฤาษีในเขาคีรีวงกต ในสมัยเป็นพระเวสสันดรโน้น อังคะปริจาโค พระองค์ทรงเสียสละอวัยวะบางส่วนให้เป็นทาน เช่นสละเลือดเนื้อในกายของพระองค์ ให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลและสัตว์อื่นๆบางจำพวก โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆในบุคคลที่ได้สงเคราะห์ไปแล้วนั้น ในสมัยนี้ ก็เทียบได้อย่างหนึ่งคือ บางคนได้เสียสละเลือดของตน ให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นในคราวที่ป่วย ในการบำเพ็ญเช่นนั้นก็เรียกได้ว่า อังคะบริจาคได้ชนิดหนึ่งในส่วนของร่างกาย ชีวิตปริจาโค บางคราวบางสมัย มีเหตุการณ์อันตรายบังเกิดขึ้นแก่เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายจนตลอดสัตว์เดรัจฉาน พระองค์ยอมเสียสละชีวิตความเป็นอยู่ของตน เพื่อให้สำเร็จประโยชน์สันติสุขแก่บุคคลอื่นๆในสมัยนี้ เช่น บางท่านซึ่งทำประโยชน์ให้แก่ชาติ ยอมเสียสละความเป็นอยู่ของตนโดยไม่เห็นประโยชน์ส่วนตัวเป็นใหญ่ สละกำลังกายกำลังทรัพย์ กำลังความคิด บำเพ็ญดวงจิตของตนให้ตั้งอยู่ในวัฒนธรรม อันจะพึงมีแก่ชาติ ส่วนศาสนาพระองค์ก็ได้ยอมเสียสละตนบำเพ็ญพรตพรหมจรรย์ ไม่เห็นแก่ลาภยศสักการะบูชาใดๆตั้งใจปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามแนวทาง ถึงแม้ชีวิตจะแตกดับไปในเหตุการณ์นั้นๆ พระองค์ก็ทรงยอมเสียสละไม่หวังผลตอบแทนในการทำเช่นนั้น คือไม่เห็นแก่ตัว พระองค์ทรงเห็นว่าชีวิตความเป็นอยู่ ถ้าเป็นประโยชน์ได้แก่ปวงชนแล้ว ถึงแม้จะล้มหายตายสูญพระองค์ก็ไม่อาลัยในชีวิต จึงเรียกได้ว่ามหาบริจาค เพราะเหตุอันนี้จึงมีอานิสงส์ที่พระองค์ทรงได้รับการยกย่องบูชาของมนุษย์พุทธบริษัท เป็นบุคคลที่ควรแก่การสักการะเคารพบูชาตลอดมาจนทุกวันนี้ ปุตตะปริจาโค พระองค์ทรงยอมเสียสละลูกที่รักในหัวอกทั้งสองให้เป็นทาน คือกันหาชาลี เหตุอันนี้แหละ พระองค์จึงได้เป็นที่รักเคารพ พุทธบริษัททั้งหลายยอมเสียสละตนเป็นทาสหรือสากยบุตร มนุษย์และเทพยดาย่อมเคารพบูชาอยู่ตลอดกาล เพราะการกระทำของพระองค์นั้น ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ จึงจัดว่าเป็นมหาบริจาค ภริยะปริจาโค บางคราวพระองค์ได้ทรงเสียสละภริยาของตนอันเป็นที่รักให้เป็นทาน ไม่หมายมั่นผลตอบแทนใดๆทั้งหมด มุ่งต่อพระโพธิญาณเป็นจุดหมายปลายทางเพียงเท่านั้น มหาบริจาคทั้ง5ประการนี้ พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญมาแล้วด้วยดี ซึ่งมีมาในเวสสันดรชาดก ยกขึ้นเป็นบุคลาธิฐาน ส่วนพวกเราพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้หวังต่อสวรรค์และนิพพาน ก็ควรจะเดินตามแนวทางของท่าน พวกเราพุทธบริษัท ซึ่งตั้งอยู่ในสาวกภูมิ ก็สมควรที่จะบำเพ็ญมหาบริจาค อันเป็นส่วนธรรมาธิฐาน ดังจะได้บรรยายไปในกาลบัดนี้ ซึ่งมีอยู่5ประการ ธนปริจจาโค ให้เสียสละทรัพย์ของตนที่เป็นโลกิยทรัพย์ทั้งหลาย ฝากไว้ในธนาคารของพุทธศาสนา เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งหมด ให้เห็นว่าเป็นการฆ่ากิเลสของตนเอง แก้ห่วงที่ผูกอยู่ คืออุปาทาน เป็นเครื่องฆ่ามัจฉริยะ ความตระหนี่เหนียวแน่นอยู่ในใจเสียได้ ก็จัดว่าเป็นมหาบริจาคได้ประการหนึ่ง อังคะปริจจาโค ให้เสียสละความสุขบางส่วน อันจะพึงได้รับในตนเอง เช่น เราควรจะกินได้3 เวลา เราก็เสียสละมาบำเพ็ญศีลแปดหรือธุดงควัตร ตัดความสุขที่เนื่องด้วยกายของตนบางส่วน กินมาก สละให้น้อย นอนมาก เสียสละการนอนนั้นเสียบ้าง ความสุข อันจะเกิดขึ้นจากการดื่ม การบริโภค บำรุงกาย เมื่อยอมเสียสละได้ ไม่เพลิดเพลินอยู่ในกามคุณทั้งห้า มาบำเพ็ญตนให้เป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้น ก็ได้ชื่อว่าอังคะบริจาค คือสละรูปออกจากตา สละเสียงออกจากหู สละกลิ่นออกจากจมูก สละรสออกจากลิ้น สละสัมผัสออกจากกาย และสละธรรมารมณ์ทั้งหลายที่เป็นบาปให้ห่างไกล ชีวิตปริจจาโค ให้เสียสละความเป็นอยู่ของตน เพื่อให้เป็นประโยชน์สุขแก่บุคคลอื่น อันตรายอันใดอันจะเกิดขึ้น ก็สร้างความเข้มแข็งต่อสู้ เสียสละความเป็นอยู่ของตนในทางโลกและทางธรรม อีกอันหนึ่ง ชีวิตคือความเป็นอยู่อันยืดยาว ที่จะเป็นไปในข้างหน้านั้น ได้แก่ความเป็นอยู่ของดวงจิต เมื่อจิตตกไปในฝ่ายชั่ว ความเป็นอยู่ของตนก็จะลำบากทรมานใจ เช่น ความโกรธเกิดขึ้น จิตเราก็เป็นอยู่ด้วยความโกรธ ความโลภเกิดขึ้น จิตเราย่อมเป็นอยู่ในความโลภ บางคราว จิตประมาทหลงไหล ดวงจิตก็เป็นอยู่ด้วยความลุ่มหลง ชีวิตความเป็นอยู่ของร่างกายนั้นอย่างหนึ่ง ชีวิตความเป็นอยู่ของดวงจิตนั้นอย่างหนึ่ง สิ่งใดเป็นไปในฝ่ายชั่วที่เนื่องด้วยความเป็นอยู่ของตน ก็สมควรที่จะเสียสละ เพื่อทำชีวิตความเป็นอยู่ของตนให้ปลอดภัย ไม่อาลัยความเป็นอยู่ที่ลุ่มหลงนั้นเสียได้ มิฉะนั้นก็จะทำตนให้เป็นคนรกโลก เป็นเสี้ยนหนามหลักต่อ เกิดขึ้นในวงของชาติและพระศาสนาได้ประการหนึ่ง ปุตตะปริจจาโค ให้เสียสละบุตรของตนอันเป็นที่รัก อันเป็นส่วนในทางธรรมาธิฐาน กันหั่งธัมมัง วิปาหายะ ให้สละกันหธรรม อันเป็นลูกที่รักของเราคนหนึ่ง คือโลโภความโลภไม่รู้จักพออิ่มไม่เป็น กินหลายไม่หายอยาก โกธะความโกรธไม่รู้จักหยุด โกรธแล้วโกรธเล่าเป็นหนทางที่จะเข้าไปสู่อบาย โมโหโมหาความหลง ความมืดมิดปิดบังทั้งหลายเหล่านี้ชื่อว่ากัณหธรรม ชาลีปริจาโค ให้เสียสละชาละธรรม อันเป็นเครื่องกีดกันกั้นจิต เหมือนกับข่ายเครื่องดักปลาในมหาสมุทรฉะนั้น ความหมายในข้อนี้ได้แก่นิวรณธรรม อันเป็นเครื่องกั้นดวงจิตมิให้บรรลุคุณงามความดีคืบหน้า นิวรณธรรมนั้นมีอยู่5ประการ 1. กามฉันทะ ความรักใคร่ในพัสดุกามและกิเลสกาม เมื่อดวงจิตของบุคคลผู้ใดตกไปในธรรมข้อนั้น ก็เสมอเหมือนกับปลาที่ติดข่ายของนายพราน 2. พยาปาทะ ความพยาบาทมุ่งร้าย อิจฉาหาหนทางก่อความเสียหายให้เกิดขึ้นแก่ปวงชน ก่อผลที่ร้ายให้ตนและคนอื่น ให้ได้รับความทุกข์เดือดร้อนโดยประการต่างๆ 3. ถีนมิทะ ความท้อแท้ง่วงโงกซบเซาเบื่อหน่าย คลายวิริยะคือความเพียรที่จะบากบั่นบุกไปให้บรรลุคุณงามความดีในข้างหน้า 4. อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ เตือนตนเองไม่ได้ยั้งสติไม่อยู่ ปล่อยใจของตนให้ฟุ้งซ่าน ไม่มีฌานเป็นเครื่องอยู่ ย่อมมืดมัว เหมือนเมฆหมอกปกปิดพระอาทิตย์และดวงดาวให้มืดมน ย่อมเป็นอกุศลอย่างหนึ่งในทางใจ 5. วิจิกิจฉา ความสงสัยลังเลไม่แน่ชัด ปฏิบัติตนให้ลุ่มหลงเป็นเหตุให้เข้าใจผิด ย่อมทำดวงจิตของตนให้ขุ่นมัว จะถอยหลังก็ไม่กล้าจะก้าวหน้าก็ไม่ไป คิดสงสัยย่อมตัดความเจริญของตนได้ทางหนึ่ง ทั้งห้าประการนี้เป็นชาลธรรม คือข่ายเครื่องกีดกั้นและดักไว้ซึ่งสัตว์ทั้งหลายในโลก ฉะนั้น จะเป็นสิ่งควรเสียสละที่เรียกว่า ชาลีดานังกันห้าดานัง สละไปไม่ต้องอาลัยอาวรณ์ในอกุศลธรรมเหล่านั้น ผู้จะบำเพ็ญได้เช่นนั้น ต้องทำตนให้ตั้งอยู่ในสัมมาสมาธิ ประกอบองค์ฌานให้เกิดขึ้นในตน วิตกยกอารมณ์ขึ้นสู่ดวงจิตให้เป็นอารมณ์หนึ่ง วิจารพิจารณาอารมณ์นั้นๆ ตั้งขึ้นโดยนิมิตและปฏิภาคธรรม ไตร่ตรองพินิจพิจารณาในอารมณ์นั้นๆ รู้เหตุคือการกระทำ รู้ผลอันเกิดขึ้นจากการกระทำได้แก่ตัวสัมปชัญญะ ความรู้รอบคอบและสมบูรณ์ ต่อจากนั้นก็จะเห็นผลปรากฏขึ้นในใจของตัว คือปิติ กายอิ่มกายเบา กายสงบจิตสงบ จิตวิเวกหมดจากนิวรณ์ ย่อมเกิดความสุขในทางใจ ดวงจิตนั้นย่อมไม่ส่ายไปตามสัญญาอารมณ์ อันเป็นกระแสนำมาซึ่งกองกิเลส ให้ตัดสัญญาอดีตที่ล่วงไปแล้วทั้งหมด ให้ตัดสัญญาอนาคตที่ยังไม่มาถึงทั้งปวง ถ้าปล่อยจิตไปหลงอารมณ์ข้างหน้าสัญญาอนาคตมันจะต้องติดตัว ถอยหลังไปหลงอารมณ์สัญญาอดีตที่ล่วงไปแล้ว มันก็จะไปติดบ่วงเครื่องผูกพันคือสังโยชน์ ให้ตั้งสติกำหนดอยู่ในธรรมปัจจุบัน จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว จนกว่าจะได้บรรลุทุติยฌานต่อไป ตั้งใจเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ทำจิตสันดานของตนให้ห่างไกลจากนิวรณ์ความมืดดังนี้ ภริยะปริจาโค ให้เสียสละภริยาอันเป็นที่รักของตน ภริยาในที่นี้กล่าวกันโดยธรรมแล้ว มี3ชนิด ภริยาคนที่หนึ่งชื่อ ชีวิตมัตสี เป็นผู้เมาอยู่ในชีวิตของตน ความเป็นอยู่ของประชาชนในโลกนี้มีอยู่8ประการ ธรรม8ประการนั้นแบ่งออกเป็น2ฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเปรียบเหมือนกับบุตรอันเป็นที่รักและชอบใจ อีกฝ่ายหนึ่งเปรียบเหมือนกับบุตรที่ชั่วต่ำอันเป็นที่ไม่พึงปรารถนา ซึ่งแตกออกมาจากนางมัตสี ฝ่ายหนึ่งกล่าวคือ นายยศนายลาภนายสรรเสริญนายสุข สี่คนนี้ย่อมเป็นที่พึงปรารถนาแห่งตนคือการหลงอยู่ในลาภยศสรรเสริญสุข อันเป็นเชือกผูกคอตนไว้ได้เป็นอย่างดี อีกฝ่ายหนึ่งเป็นส่วนที่ไม่พึงปรารถนา คือนายขี้ทุกข์นายขี้นินทานายเสื่อมลาภนายเสื่อมยศ ทั้งสี่คนนี้เป็นบุคคลประพฤติตัวไม่ดีไม่เป็นที่พอใจ ทำความเป็นอยู่ของตน ให้ยุ่งยากได้ประการหนึ่ง ภริยาคนที่สองวัยมัทสี คือมึนเมาลุ่มหลงอยู่ในวัยเรียกว่านางวัยยา ซึ่งมีบุตรของเขาอันเป็นที่รักอยู่สามคนคือ ความเมาอยู่ในวัยทั้งสาม บุตรคนที่หนึ่งคือปฐมวัย เมื่อเป็นเด็กยังเยาว์ก็เมาอยู่ในความเป็นอยู่ของตน ไม่ศึกษาอบรมฝึกฝนหาวิชาความรู้ในทางโลกและทางธรรม บุตรคนที่สองคือมัชฌิมวัย เมื่อตนผ่านพ้นมาแล้วในวัยเด็ก บรรลุนิติภาวะมาเป็นหนุ่มและเป็นสาว ก็มัวเมาอยู่โดยอาการต่างๆเมารูปความสวยงาม แต่งตาทาแก้มยิ้มแย้มหลอกลวงกัน เมาเสียงอันไพเราะเสนาะโสต เมากลิ่นเครื่องสำอางเป็นเหตุให้เกิดความฟุ่มเฟือย เมารสหลงลิ้นกินแล้วอยากกินอีก ที่ท่านเรียกว่า กินหลายไม่หายอยาก นอนมากไม่รู้จักตื่น รักคนอื่นยอมเสียตัว สิ่งที่ควรกลัวกับกล้า พาให้เสียทรัพย์และชื่อเสียง บุตรคนที่สามคือปัจฉิมวัย ผ่านไปเป็นคนแก่ชราภาพ เมื่อแก่เข้าแล้ว ก็เมาอยู่ในความแก่ของตน ความแก่ในที่นี้คือทุพพลภาพของร่างกาย ตามืดหูตึงหลังขดแก้มตอบเดินสามขา จะประกอบกิจการอันใดก็ลำบาก อ้างภาวะของตนมากีดกั้นกันเสีย จะบำเพ็ญความดีทางโลกก็ไม่ได้ จะอาศัยความดีทางธรรมก็ขัดข้อง คือเห็นว่า ตัวเป็นคนแก่ แล้วย่อมเมาอยู่หลงอยู่ในภาวะของตน ภริยาคนที่สามอโลคยมัตสี เมาอยู่ในความไม่มีโรค เมื่อตนมีความสุขกายสบายใจอยู่ด้วยอามิสก็ติดเมา เข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของตน ขวนขวายหาแต่สิ่งที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร ตนมีความสุขกายไม่มีโรค ก็เมาอยู่ในกาย ไม่นึกถึงความเกิดแก่เจ็บตายที่จะผ่านมาในข้างหน้า มีความสุขใจสบายจิต บางคราวก็หลงอยู่ในอารมณ์นั้นๆ แสวงหาความสุขแต่อารมณ์ที่ชอบ ดีชั่วผิดถูกมิได้คำนึงนึกถึง ตนไม่ขวนขวายแสวงหาความดีอย่างอื่นในทางธรรม จึงจัดว่าเป็นผู้เมาอยู่ในอโรคยมัตสี ภริยาทั้งสามคนนี้ ย่อมก่อความยุ่งยากและวุ่นวายให้เกิดขึ้น ฉะนั้นเป็นสิ่งที่ควรเสียสละบริจาคไปเสีย จึงได้นามว่าภริยะปริจจาโค ช้างแก้วคือ หัตถีรัตนปริจจาโค ให้บริจาคช้างแก้วพระที่นั่งของเราเสีย คืออวิชชาความไม่เข้าใจรู้แจ้งในตน ไม่รู้ความจริงก็สำคัญว่าตนรู้จริง คุยโม้โอหังนั้นก็คือช้างอวดงา จิตฟุ้งซ่าน พูดมากปากเปิดมองเห็นเหงือก ลักษณะอย่างนี้ คือพูดดีแต่ความประพฤติต่ำ ทำให้คนอื่นแลเห็นปมด้อยแห่งตน คือไม่รู้แจ้งในอดีตที่เรียกว่า ปุบบันเตอาญานัง ไม่รู้แจ้งในอนาคตที่เรียกว่าปรันเตอาญานัง ไม่รู้แจ้งในปัจจุบันที่เรียกว่า มัชเช อาญานัง ลักษณะอย่างนี้ชื่อว่าอวิชชา หัตถีรัตนังเป็นเครื่องทรงของคนหลงในโลก ฉะนั้น เมื่อพวกเราทั้งหลายได้ทำการมหาบริจาคดังกล่าวมา ก็จะให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่คือพระนิพพาน ให้ทำเป็นทานมีอานิสงส์อย่างเลิศ สัพพดานังธัมมดานังจินาติ ให้ทำเป็นทานย่อมชนะเสียซึ่งทานทั้งปวงเรียกได้ว่า ทานะปรมัตถปารมี เป็นความดีส่วนหนึ่งที่จะพึงเกิดขึ้นจากจริยาวัตรทั้งหลาย ได้แก่การประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์แก่ตนของตนเองที่เรียกว่า อัตตัถจริยา เป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์ จะได้ส่งผลให้ถึงพระนิพพานธรรมอันประเสริฐ ญาตัถจริยา จะได้พากันทำประโยชน์ให้เกิดแก่บุพการีบุคคล มีบิดามารดาครูบาอาจารย์ วงศาคณาญาติทั้งปวง จะได้ถ่ายหนี้หมดสินสิ้นชาติมรณา โลกัตถจริยา เราเกิดมาในโลกนี้ความดีอันใดที่มีแล้วในตน ควรแจกจ่ายเจือจาน ให้สำเร็จประโยชน์แก่มนุษย์พุทธบริษัททั้งปวงในโลกที่ควรได้ควรถึง เรื่องอันใดอันเป็นหนทางก่อความเจริญให้เกิดขึ้นในโอกาสโลก ท้องถิ่นของตน ถ้าเรามีหนทางใดๆที่จะให้เจริญได้โดยถูกต้องตามศีลธรรม ก็ควรประกอบให้เกิดขึ้นในสถานที่นั้นๆมนุษย์สโลเก มนุษย์ทั้งหลาย ที่มีวิญญาณครองอยู่ในโลก คนจำพวกใดที่เห็นว่าเราควรสงเคราะห์เขาได้โดยธรรม ก็ไม่ควรอยู่นิ่งดูดาย ช่วยทางกายไม่ได้ก็สละทรัพย์แทนตน ตั้งจิตเมตตาปรารถนาดีแก่คนทั้งหลายทั้งปวง คนต่ำอย่าเหยียบย่ำให้จมดิน ได้แก่การดูถูกกัน คนสูงอย่าฉุดลงมาในเบื้องต่ำ คืออิจฉาริษยากลัวเขาดีกว่าตัว ควรทำใจของตนให้ตั้งอยู่ในพรหมวิหาร เราควรสงสารเมตตาคนเบื้องสูงมีบิดามารดาพระราชาเป็นต้น ที่เรียกว่าเมตตาปารมี เราควรสงสารปรารถนาดีแก่เพื่อนมิตรสหาย ควรช่วยเหลือทางกายวาจาใจเป็นต้นที่เรียกว่า เมตตาอุปปารมี เราควรแผ่ไมตรีจิต ทำความสนิทสนมเสมอเหมือนบุตรที่รักในอก ในคนและสัตว์เบื้องต่ำที่เป็นศัตรู ให้เรามีจิตเมตตาภาวนาอุทิศกุศลแผ่ให้ตามควร เมื่อทำจิตได้เช่นนั้นท่านเรียกว่า เมตตาปรมัตถปารมี ธรรมะทั้งหลายที่ได้แสดงมาเหล่านี้เป็นมหาบริจาค เมื่อใครประพฤติตนได้แล้วย่อมสำเร็จประโยชน์ใหญ่คือพระนิพพาน ไม่หลงในสังขารคือความไม่เที่ยง ไม่เอียงซ้ายคือความทุกข์ ไม่ติดสุขแห่งอามิตร ทำจิตของตนให้พ้นจากอาสวะทั้งปวง ไม่ติดบ่วงอยู่ในอัตตาที่เรียกว่าตัวตน ทำจิตให้พ้นไปจากอนัตตา ฉะนั้น เมื่อใครปรารถนาความดีประโยชน์ใหญ่ ก็ควรพินิจพิจารณา น้อมธรรมทั้งหลายที่ได้แสดงมานี้ ให้มีอยู่ในตน ก็จะเป็นแนวทางให้สำเร็จความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ได้แสดงมาในมหาชาติคาถา ที่เป็นบุคลาธิษฐานให้สำเร็จพระโพธิญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง ธรรมาธิษฐาน ให้พวกเราพุทธบริษัททั้งหลายสาวกสาวิกาจงประพฤติปฏิบัติตามธรรมเหล่านั้น จะเป็นเหตุให้ประสบพบเห็นแต่ความเจริญงอกงามทุกทิพาราตรีกาล มีใจความดังได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้